สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลุงสุดเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งรับทรัพย์สิบแปดล้านทำบุญถวายวัดหนึ่งล้านสร้างศาลาให้พระพุทธรูปวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้าที่บ้านเลขที่แปดสิบสองหมู่ที่ห้าบ้านดงกลางตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นบ้านของนายวิชัยมงคลแก้วอายุห้าสิบเจ็ดปีหนุ่มใหญ่สุดเฮงถูกรางวัลก้อนโตจำนวนสิบแปดล้านบาทหลังจากซื้อจากแอปขายสลากกินแบ่งรัฐบาลพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีโดยบรรยากาศที่บ้านของนายวิชัยเป็นไปอย่างคึกคักมีชาวบ้านญาติพี่น้องเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีและกินเลี้ยงตามประสาชาวบ้านโดยนายวิชัยเปิดใจว่าตนเป็นโฟร์แมนบริษัทขุดเจาะน้ำมันที่ประเทศสิงคโปร์เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นส่วนที่มาก่อนถูกรางวัลที่หนึ่งในวันเข้าพรรษาที่ผ่านมาได้ไปทำบุญที่วัดอนาลโยภูขอชาวบ้านบ้านดงกลางดงสวรรค์ได้ร่วมกันบริจาคเงินทำบุญเข้าวัดเนื่องในวันเข้าพรรษาเป็นยอดเงินจำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยห้า บาทหลังออกจากวัดก็หาซื้อเลขปลายเงินทำบุญคือ สี่ศูนย์ห้า โดยเลือกซื้อจากแอปขายสลากเจ้าหนึ่งได้มาสามใบจากนั้นก็ไม่คิดอะไรไม่คิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งพอช่วงเย็นมีพนักงานของบริษัทขายสลากออนไลน์โทรมาบอกว่านายวิชัยถูกรางวัลที่หนึ่งตอนแรกไม่เชื่อนึกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็บอกเขาไปว่าแก๊งเขาอย่ามาหลอกกันเลยแต่ปลายสายเขาบอกว่าไม่ได้หลอกนายวิชัยถูกรางวัลที่หนึ่งหมายเลขหกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้าเป็นเงินสิบแปดล้านบาทจริงๆตกใจไม่คิดไม่ฝันว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะขนาดนี้และอีกอย่างเชื่อว่าถูกเพราะไปบนไว้กับองค์พระพุทธรูปที่สำนักสงฆ์ถ้ำลำไยเพราะสามวันก่อนตนไปหาตัวต่อใกล้ๆกับองค์พระพุทธรูปสามองค์เห็นว่าท่านตากแดดส่วนหลังคาศาลามีแต่เสาก็เลยยกมือสาธุพระพุทธรูปขอให้ลูกหลานถูกรางวัลที่หนึ่งจะบริจาคสร้างศาลาให้เป็นที่ร่มเย็นจำนวนหนึ่งล้านทันทีพอถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะทำตามสัญญาจะบริจาคเงินหนึ่งล้านบาทสร้างศาลาให้พระพุทธรูปสามองค์นี้ในเร็วๆนี้แน่นอนนอกจากนั้นนายวิชัยพร้อมด้วยนางกาญจนามงคลแก้วภรรยาได้เดินทางไปจุดธูปบอกกล่าวกับพระพุทธรูปที่สำนักสงฆ์ถ้ำลำไยบอกว่าจะมาสร้างศาลาในเร็วๆนี้หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบแปดล้านบาทสำหรับสำนักสงฆ์ถ้ำลำไยแห่งนี้มีเรื่องเล่าว่าหลวงปู่ขาวอนาลโยท่านมาสำเร็จอรหันต์ที่วัดนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ